ที่จะอยู่ในโลกชนิดนี้มันก็ต้องมีปัญญา มีสติปัญญา มีความรู้อย่างของพระพุทธเจ้า ที่ทำให้ไม่ต้องกลัวอะไรเลย ไม่มีอะไรที่มีความหมายสำหรับจะยึดมั่นถือมั่น ไม่มีความเป็นอยู่หรือความตาย ไม่มีความได้หรือความเสีย ไม่มีอะไรที่จะต้องยึดมั่นถือมั่น เพียงแต่ดูว่าอะไรเป็นอย่างไร อะไรเป็นอย่างไร อะไรเป็นอย่างไร แล้วก็ทำไปตามที่มันควรจะทำ ไม่ทำก็ได้ ที่มันควรจะทำก็ทำ แล้วก็ไม่ต้องมีความทุกข์อยู่ในใจ อย่างนี้จึงจะเรียกว่ามีความรู้ ตามแบบของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ความฉลาด ตามแบบของชาวบ้าน ถ้าอยากจะใช้คำว่าฉลาดก็ต้องยกให้เป็นว่าฉลาดตามแบบของพระพุทธเจ้า ในถ้อยคำนี้มันยืมกันใช้ได้สับสนกันอยู่อย่างนี้ แต่ที่แท้ควรจะเรียกว่าความรู้ ความรู้แจ้งแทงตลอดความรู้จริง ปัญญาวิชา แสงสว่างหรือญาณหรืออะไร รู้ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันเป็นธรรมชาติไปตามธรรมชาติไม่ต้องยึดมั่นว่าเราว่าของเรา เมื่อทำแต่สิ่งที่ควรจะทำหรือเท่าที่จำเป็นจะต้องทำ เพื่อบริหารชีวิตร่างกายนี่ก็ไม่ใช่เรื่องมากมายอะไร แต่แล้วก็ไม่ฉลาด ตามแบบของชาวบ้านของชาวโลกที่เขาต้องการจะมีนั่นมีนี่ มีตึกอยู่เหมือนวิมานมีเครื่องใช้ไม้สอยเหมือนกับของเทวดาก็ยัง จะไปไหนก็ได้ไปโลกพระจันทร์ก็ได้ไปไหนก็ได้เนี่ยมันเขาคิดว่าอย่างนั้นเป็นความฉลาด มีพระเณร ก็อยู่ใน ฐานะที่น่าอันตราย คือจะไปตามก้นพวกฝรั่งทำนองนั่นเข้าว่านั่นเป็นความ ฉลาดและเป็นสติปัญญาเป็นในความก้าวหน้า ของมนุษย์ เป็นความรู้ที่ดีที่สุดของมนุษย์เนี่ยระวังให้ดี ผมได้ยินคุยกันเอตโรที่ก่อนแต่จะไปบิณฑบาตก็มีเวลาอาบน้ำก็มี คุยกันมาก มันแต่ล้วนแต่เป็นเรื่อง ความฉลาดตามแบบของชาวบ้าน ไม่ได้คุยกันเรื่องความรู้ของพระพุทธเจ้า ที่จะดับความทุกข์ คุยกันเรื่องบุคคลสิ่งของเหตุการณ์อะไรต่างๆตามเรื่องโลกโลกนะ ไม่ได้คุยกันถึงเรื่องความรู้ของพระพุทธเจ้าที่เป็นความดับทุกข์ เนี่ยมันจะแสดงว่ากำลังจะไปหลง ไปตามก้นพวกฝรั่งที่รู้ จักแต่ควายตัวเดียวนะควายเทคโนโลยีตัวเดียว เหมือนที่เราพูดกันวันก่อนโลกนี้กำลังถูกเทียมด้วยควายตัวเดียวนำโดยพวกฝรั่ง คือเทคโนโลยี ที่จะพาไปตามอำนาจกิเลสตัณหาอุปาทาน ไปโลกพระจันทร์นี่ไม่เท่าไรก็เป็นเรื่องขี้เล็บ เรื่องอื่นมันก็จะ ไปไกลกว่านั้นอีก เทคโนโลยีไม่มี เขตสุดเหมือนกัน คือเป็นอจินไตยอย่างหนึ่งด้วยเหมือนกัน ความคิดของมนุษย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นอจินไตยวัตถุอย่างหนึ่งไปได้ไม่มีขอบเขต ไม่มีที่สิ้นสุด มันเทคโนโลยีของพวกฝรั่งหรือชาวโลกต่อไปในอนาคตก็ไปได้ไม่มีสิ้นสุด แล้วก็ยิ่งห่างไกลต่อความดับทุกข์ นี่เรียกว่าโลกนี้กำลังถูกพาไปด้วยควายตัวเดียว คือควายเทคโนโลยี ส่วนความสว่างไสวในทางฝ่ายวิญญาณ spiritual enlightenment เนี่ยมันกำลังไม่ ลับหายไปลับหายไป ตะวันออกเคยมี อันนี้ แล้วก็โง่โง่ลงโง่ลงไปตามก้นตะวันตกไปบูชาเทคโนโลยี จนในความสว่างไสวทางวิญญาณฝ่ายวิญญาณของตะวันออกนี่ลับเลือนไป โลกนี้ก็เหลือแต่ควายตัวเดียว ทางฝ่ายตะวันออกหลายๆประเทศที่เป็นประเทศนับถือพุทธศาสนาเนี่ยกำลังหันไป หาควายเทคโนโลยีอย่างนั้น ประเทศไทยประเทศญี่ปุ่นประเทศ ไหนก็ตามแต่ที่อยู่ฝ่ายตะวันออกที่ว่าเป็นแหล่งของพุทธศาสนานี่ กำลังปล่อยควายตัวนี้ตายไปเสีย แล้วก็หันไปหาควายตัวโน้น นี่โลกนี้มันก็ถูกนำไปด้วยควายบ้า คือมันตัวเดียวมันมีแต่ กำลังในทางที่จะไปเท่านั้นนะมันก็ไปผิดทาง มันไม่มีแสงสว่างไม่มีปัญญาที่จะควบคุมมัน ยังมีหวังยาก เพราะว่ามันกำลังเป็นจังหวะ ของควายตัวนี้ ของควายเทคโนโลยีนี่ควายเปลี่ยวควายบ้าควายดำทะมึนนี่ มันจะพาไป สุดเหวี่ยงไว้ก่อนนะ มันจึงจะ คอยนึกกันได้กลับมาหาควายตัวที่สองให้มันคู่กันไป อย่าให้มันเดินผิดทาง ไอ้ควายตัวที่หนึ่งนั่นแหละยิ่งฉลาดยิ่งคือยิ่งโง่ไอ้ควายเทคโนโลยีคือยิ่งฉลาดเท่าไหร่ยิ่งโง่เท่านั้น มันเทคโนโลยีก้าวหน้าเท่าไหร่คือเป็นความโง่ของมนุษย์มากขึ้นเท่านั้นพูดแล้วไม่น่าเชื่อแล้วไม่มีใครเชื่อ นี่ผมก็ไม่ค่อยมีที่พูดกับใครแล้วเดี๋ยวนี้ เพราะเขาหาผมด่าเขาบ้างตีเตียนการศึกษาบ้างตีเตียนความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์บ้าง ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็พูดอยู่อย่างนี้ เทคโนโลยียิ่งมีเจริญก้าวหน้าจัดเท่าไหร่โลกก็ยิ่งโง่ลงเท่านั้น เพราะมันไกลต่อความดับทุกข์มากขึ้นทุกที มันไม่มีความรู้เกิดขึ้นว่าไอ้สิ่งนี้ไม่ต้องทำ มันโง่ จนไม่รู้จักพระเจ้าฝรั่งก่อนนี้มันก็มีพระเจ้ามันยังฉลาด ศาสนาของฝรั่งเช่นศาสนา พวกเฮบรูพวกยิวพวกที่มาเป็นคริสเตียนนี่ก็มีพระเจ้า แล้วก็ปฏิบัติตามพระเจ้าคือไม่เห็นแก่ตัวไม่มีตัว ให้ทำลายตัวด้วยเหมือนกัน มันก็ไม่มีตัณหาอุปาทานมากเหมือนอย่างนี้ เดี๋ยวนี้พวกฝรั่งที่เคยนับถือคริสเตียนนั้นเขาว่า พระเจ้าตายแล้วหรือศาสนานี้ไม่จริง ผลได้ที่ได้เป็นวัตถุเป็นอะไรมาเนี่ยจริง เพราะฉะนั้นพวกฝรั่งทั้งหมดนี่มันเป็นคอมมิวนิสต์ แต่มันกลับไปหาพวกจีนพวกอะไรว่าเป็นคอมมิวนิสต์ ที่จริงวัตถุนิยมทุกแขนงเป็นคอมมิวนิสต์ ไม่มีเรื่องทางจิตทางวิญญาณไม่มีมีแต่เรื่องทางเนื้อทางหนังทางปากทางท้อง ฝรั่งมันก็เป็นคอมมิวนิสต์อีกแบบหนึ่ง เป็น dialectic materialism เหมือนกันเลย โดยอ้างเหตุว่าวัตถุเจริญแล้วจิตก็เจริญนี่ แล้วก็สร้างวัตถุมันก้าวหน้าขึ้นก้าวหน้าขึ้น นั่นฝรั่งมันเป็นในคอมมิวนิสต์แบบไม่บังคับ ไอ้พวกจีนก็เป็นคอมมิวนิสต์แบบบังคับมันมีเท่านั้น ทั้งสองฝ่ายนี้ก็นิยมเทคโนโลยียิ่งก้าวหน้ายิ่งโง่ยิ่งก้าวหน้ายิ่งโง่คือยิ่งได้รบกันมากขึ้นได้เบียดเบียนกันมากขึ้น ไม่มีการพักผ่อนเลย คุณมองดูดีๆจะพบยิ่งฉลาดและยิ่งโง่ ตามแบบนี้ โลกนี้กำลังยิ่งฉลาดและยิ่งโง่ พร้อมกัน ยิ่งฉลาดไปทางโง่ คือไปทำยิ่งฉลาดในทางที่ไม่ต้องทำและทำแล้วเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นมากขึ้น เป็น intellect ที่เปรียบเหมือนไอ้ลูกน้ำเต้าที่จะไปใช้จับปลาดุก มันไม่มีทางที่จะพบสันติภาพ จนกว่ามันจะมีความรู้ตามแบบของพระเจ้า หรือตามแบบของพระธรรมหรือตามแบบของพุทธศาสนา ว่าอย่าไปยึดถืออะไรเข้าโดยความหมายว่าดีว่าชั่ว แล้วก็ไม่มีตัวกูของกูเกิดขึ้นในใจ นั่นมันจะหยุด ลงทันที ความเดือดร้อนความอะไรมันจะเกิดไม่ได้ มันจะหยุดลงทันทีด้วย ที่มันเกิดอยู่มันจะหยุดลงที่ใหม่มันก็ไม่เกิดด้วย